ว่าแต่ ที่บ้านคุณว่ายังไงบ้างเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
คุณใจเย็นๆ นี่ ไปอดมาจากไหนเนี่ย
โหคุณก็ ผมกินอะไรไม่ค่อยลงเลยนี่มื้อแรกผมเลยนะ
โอ้โห เป็นหมอซะเปล่า ทำไมปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ แล้วมาสอนฉันเรื่องดูแลตัวเองเนี่ยนะ
ก็ จริงๆ ที่บ้านเขาก็ เครียดเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วเพราะว่า เขาก็เข้าใจแหละว่าเป็นเรื่องบังเอิญอ่ะเห็นพ่อผมก็โทรไปที่บ้านวิสาแล้วก็ขอโทษเรียบร้อยแล้วครับ
ฉันว่า คุณควรเข้าไปขอโทษเขาด้วยตัวเองนะ ยังไงคุณก็กำลังเป็นคนในครอบครัวของเขาอะ ฉันก็แค่พูดในมุมมองของผู้ใหญ่อะ จริงไม่จริงยังไง ก็ควรไปแสดงความมั่นใจให้เขาเห็น ในมุมมองเขามันน่ารักกว่า แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกดีกว่านะ
คือ เรื่องทั้งหมดมัน ไม่ได้เกิดขึ้นจากผมนี่ครับ
แต่ในทางภาพอะมันก็เป็นรูปคุณไง อะไร อะไร ฉันก็แค่พูดในมุมมองของฉันแล้วก็มุมมองที่คนอื่นเขาเห็นน่ะ
โหคุณ นี่ผมเรียกให้คุณมาช่วยคำปรึกษาผมนะครับไม่ได้ให้มาด่าซ้ำอ่ะ
ฉันก็ให้คำปรึกษาอยู่นี่ไง คุณในฐานะคนรักของวิสา เขาคงคาดหวังอะไรสักอย่างแหละ อย่างน้อย แค่คำขอโทษก็ยังดีนะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมจะ ลองทำตามที่คุณพูดแล้วกัน ก็หวังว่าพ่อแม่ของวิสาจะ เข้าใจเหมือนที่คุณเข้าใจผมนะ
ฉันเชื่อ ว่าคุณน่ะเก่งอยู่แล้ว เก่งเรื่องสอนคนอื่นน่ะ ตัวเองเอาไม่รอด
กินไม่ลงนะครับ
ตามใจ
อ่า
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว